สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเปรียบเทียบนะครับกับลำโพงบลูทูธนะครับแบบธรรมดานะครับกับลำโพงบลูทูธนะครับแบบ6ตัวว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับเพียงขอบอกนะครับว่าเฮ้ยราคามันต่างกัน2เท่านะครับก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยแพงกว่าตัวนี้2เท่าเฮ้ยแต่เสียงมันดีกว่ามากเลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีแค่2ดอกนะครับไอ้ที่ตัวนี้มี6ดอกแล้วเหมือนเขาแบ่งอ่ะเป็นว่าเป็นเบสกลางแหลมนะครับเฮ้ยซึ่งแบบได้มิติเสียงที่ค่อนข้างที่จะครบมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการรุ่นใหม่ๆนะพี่ก็เชียร์นะว่าเฮ้ยคุณน่าจะซื้อรุ่นอย่างเงี้ยได้เสียงที่ดีแล้วก็ smooth กว่านะครับแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าเกิดดูในพวก Lazada หรือ Shopee นะมันไม่ได้เขียนนะครับว่ามันชื่อรุ่นอะไรนะครับเพียงแต่ว่า หลายร้านขายอะแต่ว่าข้างกล่องก็เขียนว่า tx m1 นะครับเป็นรุ่น tx m1 ก็เวลาเชื่อมบลูทูธมันขึ้นว่า M1 อ่ะมันก็น่าจะเป็น tx m1 อะไรแต่ไม่เข้าใจนะว่ามันไม่มียี่ห้อนะใน Lazada นะครับแต่ว่าดูข้างกล่องเขียนว่า tx m1 โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยนะครับกับเพลงนะครับที่เอาไว้ใช้ทดสอบนะครับโอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากลำโพงตัวนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้ฟังของดีก่อนแล้วค่อยไปฟังของแบบอะไรอีกเกรดหนึ่งนะครับคุณจะได้เห็นถึงความแตกต่างกันนะครับคือเนี่ยใช้แล้วแบบค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มอ่ะ
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงนะครับกับลำโพงตัวนี้นะครับผม
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองกับฟังกับเพลงแจ๊สนะครับเพราะว่าเพลงแจ๊สเนี่ยเป็นเพลงที่มีเครื่องดนตรีเยอะนะครับมาดูว่าเก็บมิติเสียงได้ขนาดไหนนะจ๊ะ
แดดร้อนร้อน เมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเลขา พอแสงเดือนอร่ามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อน เมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา เมื่อก่อนเคยคลอเคลียกัน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกับลำโพงตัวนี้นะครับ
แดดร้อนร้อน เมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเมฆา พอแสงเดือนอรามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อน เมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา เมื่อก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณ
อ่ะคราวนี้เราลองมาฟังนะครับแบบ EDM กันนะครับแบบตืดๆนะจ๊ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงครับกับของลำโพงตัวนี้ดูนะครับ